สวัสดีจ้า มาชมกันต่อเลยจ้า ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ของ New Holland ปลูกอ้อยจ้า อ้อยหมดกำลังจะมาใส่อ้อยนะคะ เออ พอจ้า พอพอพอ หมดไปหนึ่งเที่ยวนะคะ ทีมงานกำลังเตรียมใส่อ้อยอีกรอบสองนะคะ พื้นที่ปลูกก็ใกล้ๆกับไอ้นี่เลยค่ะ ถนนเลยค่ะ โอ้ เจอยักษ์ใหญ่มาอีกแล้วค่ะ ยักษ์เขียวมาแล้วจ้า ยักษ์เขียวมาแล้วค่ะ ดูยักษ์เขียวกำลังขับผ่านนะคะ ตัวนี้ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี จ้า ไปแล้ว ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ค่ะ ของจอห์นเดียร์ คูโบต้าก็จอดอยู่นั่นนะคะ วันนี้รถเยอะค่ะ เรามาดู เรามาชมกันค่ะ มาชมกันค่ะ
พี่สองคันนี่จังเลย
เรากำลังปลูกอ้อยอยู่ ก็เรามีรถมาผ่านมาเยอะหลายคันนะคะ เราก็เลยจะมาตามดูกันค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นคูโบต้านะคะ อันนี้คูโบต้าจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ คูโบต้า มาดูกันค่ะ
บ่ได้เลย
NEW HOLLAND กำลังใส่อ้อยคูโบต้ากำลังจอดอยู่ข้างถนนนะคะ ตัวนี้เขาเอิ้นรถ ตีดินค่ะ พรวนดินเห็นไหมจ้ะ หางพรวนดินค่ะ ตีตีนนี่ละเอียดดีเด้อค่ะ ดีคือกันค่ะ เขียนปลูกของปลูกหยังใช้คันนี้ได้ ทีมงานกำลังดูความเรียบร้อยอยู่จ้า ตอนนี้นะคะคูโบต้ากำลังจะไปค่ะ ไปแล้ว ขณะที่เรารอ New Holland ใส่อ้อยอยู่นะคะ เราก็มาดูกันจ้า เอ้ดูตัวที่เป็นจอห์นเดียร์นะคะ ห้าศูนย์หกห้า เอ ค่ะ ดูใกล้ๆตอนที่เขาจอดแล้วค่ะ เมื่อกี้เขาแรงมากเลยจ้า แรงหนักจัดเต็มทุกมุมมองเลยจ้า อันนี้หล่อมากเลยนะคะ กระจังหน้าสวยจ้า นี่ค่ะ ห้าศูนย์หกห้า อี จอห์นเดียร์สมบูรณ์แทรกเตอร์นะคะ แรงค่ะ อันนี้พานเจ็ดค่ะ ไอ้พานเจ็ดก่อนปลูกอ้อยของไร่ธนพรนะคะ สุดยอดค่ะคันนี้ แรงหนักจัดเต็มทุกมุมมองค่ะ นี่ค่ะพื้นที่ปลูกนะคะ พื้นที่ของไร่ธนพรเองจ้า วันนี้ปลูกอ้อยของตัวเองค่ะ พร้อมทีมงานคุณภาพนะจ๊ะ ทีมงานดีมีคุณภาพจ้า จัดหนักจัดเต็มนะคะ รับปลูกอ้อย รับบริการปลูกอ้อยครบวงจรจ้า
ปากเบี้ยวปากงอเลยเด้อเดี๋ยว
ตอนนี้นะคะทีมงานกำลังเอาอ้อยขึ้นรถ เที่ยวที่สองแล้วจ้า
เนอนไป
พอพอพอ
เขาเขียว
ไหนเขากำลังตั้งแต่งไหนเขากำลังแต่งอยู่
ว่าเราว่าแทนที่เอาจากนี้ไปให้เป็นเหตุทั้งคุณ ทั้งคุณเป็นเปียกไป
สองสามร่องกระตรงแล้ว คือรถเข็นเพียงหลายแถววะ ดีนั่นเพิ่งเข้าในแม่รถอะนะ
ตอนนี้กำลัง แจก
ตอนนี้กำลังดู
เครื่องโดบนะคะ กำลังโดบอยู่ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อม
ไงน้องเก็บขวดน้ำเด้อขึ้นขวด
ทีมงานกำลังโดบกันอยู่จ้า
แลกเงิน
อันนี้
ว่าถึงไม่อยากซื้อ
New Holland ดี ที สี่จุดหกห้านะคะ
มันซื้อเราร้านค้ากักนึงมันยังบ่อยากขายเลย
อ๋อ กระจังหน้าก็
มันว่ากักนึงจะต้องเอาขวดรับของ
หล่อเหมือนกันจ้า แต่คนละแบบกับ New ไอของจอห์นเดียร์เมื่อกี้นะคะของนิวคันนี้ค่ะ
อันนี้ถ้า ถ้ามันใส่ถุงให้ก็กินมาเสียบแบบนี้
หมดแล้วก็กระดาษดูดวะคือบ้านงามสมัยโบราณ
ที ที สี่จุดหกห้า Turbo Intercooler นะคะ ดูเบาะนั่งเขานะคะ ก็ยังมีที่วางมือด้วย ขับนั่งสบายจ้า
ตากรถขนาดนี้
เดี๋ยวรอบนี้จะพาขึ้นบนรถเลยค่ะไปดูตอนที่เขาปลูกกันจ้า
รถแห่โค้งลงนี่ดี ดีตอนต้นพักเกษตร
บ่ได้เอื้นรถเหล่าลงเนาะ
พอดีมาพอพอดี
บันไดขึ้นนะคะ
พากันเอาขึ้นกับพี่มิมสองคนเนาะ
อันนี้ก็จะมีที่จับที่อะไรด้วย
ถ้าไปถือต้นพักเกษตรแล้วตัด
อันนี้ เสียกำลังขึ้นรถค่ะ
ฮะขึ้นก็ขึ้น
เดี๋ยวนะคะขึ้นรถ นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นบนรถแล้วนะคะ จะให้ดู เขาทำงานของ New Holland ค่ะ เนี่ยค่ะหน้าปัดรถเป็นอย่างนี้นะคะพวงมาลัย เท่จ้า ไปกันเลยไปปลูกกันเลยจ้า ฟังเสียงเทอร์โบนะคะ มีแต่คนชอบค่ะ บอกว่าเทอร์โบเร้าใจดี อันนี้ดูร่องปลูกนะคะ ของ เค เค ค่ะ นี่ร่องปลูกนะคะ ดูร่องปลูกได้ มีร่องลูกของปลูกของ เค เค นะคะร่องปลูกค่ะ มาดูกันเจาะต่อค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ไอตอนตัวนี้ ดูสภาพดินนะคะ ผ่านไม่ผ่านดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ กล้องปลูกของ เค เค บ้านโป่งนะคะ โอ้โห ดูนะคะ โอ้โห กลัวรถจะติดนะคะ เกษตรกลการนะคะ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งนะคะ หางปลูกเครื่องนี้นะคะ โอ้โห ผ่านไม่ผ่านค่ะ ผ่านไม่ผ่านดูนะคะ โอ้ ดูค่ะ ดู ดูดินนะคะ ตามกันดูอย่างใกล้ชิดนะคะ โอ้ เอาจัดจัดเอาจัดจัดกันไปเลยค่ะ ชัดชัดกันไปเลย จัดจัดจ้านไปเลยค่ะ แรงค่ะ แรงมากเลยค่ะ New Holland รุ่นนี้ โอ้ ดูดินนะคะ อืม โอ้ โอ้ ดูร่องปุ๋มนะคะ ของ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งนะคะ อืม สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด ดูกันค่ะ นี่เรามาดูเครื่องขุดกันชัดๆเลยนะคะ ดูชัดๆเลยค่ะ นี่อะค่ะ ชัดๆเลยค่ะตอนขุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วินพรด้วยนะจ๊ะ